อ่ะ
5บวก2 2บวก5 1 2เอ้ย1 2 3 4 5 6 7
อืม
1 2 3 4
เจ็ดอยู่ตรงไหนเออเราก็ต้องวางเลขเจ็ด ใช่ถูกต้อง
ทำไมไม่ต้อง บวกอีก4บวกอีก2
สี่บวกอะไรนะ
4บวก2
เท่ากับเท่าไหร่
4 2 1 1 2 3 4 5 6
อ่ะไหนอะเลขหก เอาตัวไปวางเลขหกเลย เออโอเค
ทำไมมันต้องถอยหลังอ่ะ
ไม่ต้องถอยหลังหรอกเราไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่นบันไดงูไม่ได้เล่นบันไดงูเราแค่หาคำตอบว่าตัวเลขไหนที่เราบวกได้โอเคไหม เออตามแม่
ไม่มาถึงนี่แล้ว
คุณยังเหมียว เหมียว
อ่ะ
แม่เหมียว
6บวกอีก 5
ขอบคุณยังลูก หืม
อ่ะ
ขอบคุณยัง
โอ้
เหมียว
อ่ะ
เออพวกนี้
ไม่เป็นไรก็วางข้างนอกได้อ่ะ
แค่รอ
บวกอีก6
หกบวกห้า
บวก6บวก5 1 2 3 4 5 6
แม่เหมียว
อ้าว หกบวกห้ามีอยู่หกแล้วเอาขึ้นมาห้า ขึ้นมาห้ามีอยู่หกแล้วนะ
5
แม่เหมียว
หกแล้วนับต่อเจ็ด
7 8 9 10 11
อ่ะ11อ่ะเอาตัวเลขขึ้นมา อ่ะ ไหน11ทำยังไงถึงจะได้11อ่ะจับคู่กันเลยทำไงจะได้11โอเคโอเคโอเคถูกถูกถูก <laughs> คือของลูก